ครับสบายดีเนาะเมื่อทุกผู้ทุกคน แล้วก็สวัสดีเนาะทางฝั่งลาวและฝั่งไทยมื้อนี้พบๆกับบ่าวแสงกินแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง ให้ฟังเนาะพี่น้อง เฮามาเฮ็ดคลิป เฮาเฮ็ดคลิปแล้วเพราะว่าบังเอิญไมค์แบตหมด นะเฮาก็บ่ได้เบิ่งไมค์ว่าว่าแบตหมด บังเอิญแฮงเลยพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดคลิปแล้วจะมาฮู้นำหลัง เฮาก็สิพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยมา กินข้าวนำกันมื้อนี้กินข้าวเช้านำกันแซ่บๆนำกันกับบ่าวแสง แล้วก็สิมีมือกลองเฮาแหน่เนาะ บังเอิญแฮงพี่น้องเอ้ย เฮาก็กำลังออกมาแต่ป่าเนาะ มื้อนี้ฝนบ่ได้ตกพี่น้องเอ้ย ใส่ลิ้นซื่อๆมื้อนี้ กับป่นมะเขือ ของกินก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ ป่นมะเขือแล้วก็ทอดปลาแล้วก็สิมี ส้มหมู กินมื้อนี้ อาหารบ้านเรา มีหลายอย่างอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีผัก ยอดกระถินนำ กินนำกันมื้อนี้ อากาศร้อนแต่เช้าพี่น้อง ร้อนแรงมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อทุกคน เพราะว่ามีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ เฮาก็บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเพราะว่า ไมค์มันก็แบต แบตมันหมดเฮาก็สากแหละนะมื้อมื้อซืน เฮาสากปะเพราะว่ามันแบตมันก็อยากเสื่อมแหน่ ราคาไมค์ตัวนี้ก็ ก็บ่แพงพี่น้องหาซื้ออยู่ตามห้างได้เด้อ ราคาประมาณ สามสี่ร้อย พี่น้อง ว่าผู้บางคนเนาะอยากเฮ็ดคลิปเนาะ ซื้อไปใช้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็กินบ่อยากคักปานใดพี่น้อง คันว่าได้ นั่งแจบหั้นกินอิ่มนั่งบ่แจบกินบ่อิ่มข้อย จักเป็นแนวใดเดะ คันนั่งแจบหั้นเออกินอิ่มกินข้าวคันนั่งยองๆแล้วแล้วบัด บ่ได้กินแล้ว คลิปนี้เฮาก็สิตัดเอาส่ำประมาณส่ำห้าหกวิเนาะ เฮาก็ถ่ายหลายอยู่ดอกเพราะว่าเสียงมันบ่มีเฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย อยู่ทางบ้านเฮาเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหมดแล้วบ่เด้เนาะทางบ้านเฮามื้อนี้ก็กินก็บ่อยากคักปานใดพี่น้องเพราะว่าแจ่วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดมาเนาะมีแต่ตำแต่มะเขือมันก็บ่อยากเผ็ดปานใดเขาเฮ็ดมีผักเกษตรอยู่ทางล่างพี่น้องเอ้ยผักเกษตรแล้วก็มีผักกระถินแล้วก็มีผักบงมีอยู่เราบ่ได้เก็บมือกลองเราบ่อยากเข้ากล้องได้มื้อนี้เฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีๆพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดอยากคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาบอกนำเด้อว่าภาพมันแจ้งบ่ทางผู้จะเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยหมดทุกผู้ทุกคนเฮาก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีๆหั้นแหละเขาเฮ็ดก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยทอดปลานี่เพราะว่าทอดปลามันเป็นสีส้มๆแหน่เฮาก็ก็พอกินอยู่ได้รสชาติมันก็ดีอยู่รสชาติมันก็ออกสีส้มๆหน่อยหนึ่งคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อทุกคนคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเพียงส่ำนี้แหละสบายดีสวัสดีครับ